สวัสดีค่ะอยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้มาผูกแขนหลานนะคะหลานจะได้ไปรับราชการ ก็มีการผูกแขนรับขวัญนะคะ พ่อแม่พี่น้องของเราเยอะ จะเป็นพ่อนะคะ แม่ก็จะเป็นเสื้อสีชมพู จะเป็นพ่อนะคะเป็นแม่ นี่นะคะหลานชายหลานชายจะไปเป็นอส พี่น้องนะคะมา ญาติโยมมาผูกแขนนะคะพี่น้องเยอะนะคะญาติเยอะ หลานชายนะคะหลานชาย ญาติของเราเนาะประเพณีบ้านเรานะคะถ้าก็จะผูกแขนรับขวัญนะคะจะไปทำการทำงาน ก็จะได้ พ่อแม่ก็นี่แหละตอนนี้แหละเนาะภูมิใจนะคะที่ลูกชายนะคะได้รับราชการแล้ว ก็มาผูกแขนรับขวัญ นี่ก็จะเป็นนะคะ เป็นน้องชายนะน้องชายอีกคน พี่น้องของเราเยอะ ผูกแล้วก็ออกไปนะคะกินข้าวรอบนอกไป นะคะก็จะไปกินข้าวข้างนอกนะคะผูกแล้วก็ ให้ผูกนะคะพ่อแม่ก็เป็นคนผูกให้ลูกให้หลาน แล้วก็ผูกให้นะคะเฒ่าแก่ พี่น้องนะคะพี่น้องก็มาเยอะนะคะเพราะว่าตระกูลใหญ่นะคะเนาะ
กันนั้นแล้วไปออก
พี่น้องลูกหลานนะคะตระกูลใหญ่นะก็มาผูกแขนเอานี่คือพ่อนะคะลูก
เขาไม่แก้ก็คือ กูก็ยากแล้วเอ๊ะเขา
เปรี้ยว
เขาคนนี้
เปรี้ยวเขาลงมีเปรี้ยว
มันมันแก่กว่านี้ แก่
ไม่ใช่ไม่
เข้าแบบไม่ได้เข้าแบบ
มันเป็นเขา รถนั้น เขาบุ้งเนาะ อันน้อยและม่านเนื้อตรงหลัง
แม่นั่นคือเราเกิดเข้านอนนี่ล่ะ อันพอสูงไป
ขอผมบอก
ล้มแล้วช้าง
ผูกแขนผูกแขนนะคะจะไปเป็นนะคะอสนะคะ ก็ต้องผูกแขนให้นะคะหลานชายก่อนนะคะวันนี้
มันเป็น โหใหญ่ค่ะมันมันเป็นข้าวสามช่อน มันได้ได้อันสูงอันต่ำ ข้าวขวด
ลูกพ่อนะคะหน้าตาเหมือนกันบ่อน ทางแม่ก็ต้องหาอาหารนะคะให้กับญาติพี่น้องมา
เอาสองชั้น ชั้นนี้ออกที่แรกนี่นะพ่อเกี้ยวเราอันที่เก๋
จะไปผูกแขนกันเด้อ
เข้าเก๋พ่อเกี้ยว แต่ว่าตัวโค้งค่ะ
เขาผล
กันเราไม่เหม็นเขาเจ้าโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านก็ สองชั้น
ชมชั้นค่ะ
โอ้มันก็เราได้หลายชงชั้น
เอาละเมย์คือโฮเม เข้า แก้ว มีได้เอ็ดแล้วผู้เหตุเล็กๆน้อยๆของหลานแค่ เนาะ เขาโห
ที่ให้เงิน
อ้าว
คอยกันยังว่า
เอาได้หลานแล้วนะเฮ้ย หลานได้เฮ้ย เอาไปนั่งน้ำเขาก็ได้เฮ้ย นะคะ ผูกแขนแล้วนะคะให้หลานแล้ว ก็จะเป็นนะกินข้าวกินปลากัน รอบนอกก็โอ้ ตอนนี้ก็กินข้าวกินปลานะคะเพราะว่ามา ญาติ ก็ต้องนะคะกินข้าวกินปลากันนะคะผูกแขนเสร็จแล้วก็เนาะ ผู้คนก็มาเยอะอยู่นะคะเราก็ ภูมิใจนะคะที่ได้ลูกหลานนะคะได้ รับราชการแล้ว คนก็มากันเยอะนะคะไปข้างโน้นนะคะก็เต็มนะ ตรงนี้ก็จะเป็น นะคะกินข้างในก็ได้เนาะอ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เนาะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะเราก็ร่วมรับประทานอาหารนะคะช่วยกัน กินข้าวกินปลานะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะอยู่ข้างใน ข้างนอกเนาะก็มีเยอะนะคะข้างนอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ